โอเคสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ นายแซม16ช็อตมาสวัสดีกับกล้องหน่อย
สวัสดีครับ
นะครับ เราตอนนี้เราก็อยู่ที่เมือง ตรงนี้ครับจอยกำลังจะไปที่ Crystal Lake Resort อ่ะ เราได้ยินเสียงล่ำลือมาครับ ว่า มันมีเสียงแปลกๆ เสียงหนึ่ง วันนี้เราก็เลยว่าจะมาพิสูจน์กันว่า เมืองนี้มันมีเสียงแปลกๆอย่างที่เขาล่ำลือจริงหรือเปล่า อย่างนั้นเราก็เดี๋ยวตัดฉากไปกลางคืนกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตัดมา เวลาตอนนี้ก็ สี่ทุ่มครึ่ง เวลาจริงๆตอนนี้ก็ล่อไปประมาณจะตี 3แล้วใช่ไหม ตอนนี้เราก็มาพิสูจน์กันนะครับ ว่าจะได้ยินเสียงตามที่ คำล่ำลือเขาบอกมาจริงๆหรือเปล่า นะครับแมปของเขาก็อย่างนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม ตอนนี้เราก็อยู่ตามแมปที่เขาให้มาเลยโอเค เรารอฟังเสียงกันนะครับ เสียงโตกู ห้อง เฮ้ยนะครับ ได้ยินเหมือน ที่เราได้ยินไหมครับเมื่อกี้ ได้ยินเหมือนที่เราได้ยินไหมน้องแซม
ได้ยินครับผม
โอ้โห เมื่อกี้มันเสียงอะไรกันครับนี่ โอเคเราจะมาลองอีกทีนึงครับเราจะเดินลงไปเรื่อยครับ เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย
ตอนนี้ ชาวบ้านขากเสลดก็ได้พี่
อะไรเลยอ่ะ ว่าแม่งคงเป็นนู่นอ่ะ หวัด2016อ่ะไอ้เนี่ย ขาขนาดเนี้ย
ไม่สบายช่วงนี้อากาศแปรปรวน
ต่อไป เราต้องเดินวนกันแหละบูชาต้นไม้
ฮ่า แล้วสามรอบ
บูชาต้นไม้ไปเสียงจะออกมาอีกรอบหนึ่ง
ผมขอสั่งให้คุณ RJ เดินไปทางนั้นครับ
ได้ครับ คุณป๋อง
จุดธูปครับผมจุดธูปครับผม
จุดธูปใช่ไหมครับได้ครับ
แล้วก็สวดมนต์ตามผมครับผม
ครับพี่
อัดไว้นะ
<laughs> อัดอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องลองของอะตัดต้นไม้ทิ้งเลยโค่นโค่น
เฮ้ยได้ยินนะครับ ได้ยินนะครับ
เอาสวดแล้วใช่ไหมครับ
โอ้โหเสียงแบบ โอ้โห คุณป๋องครับ ศักดิ์สิทธิ์มากครับคุณป๋อง เมื่อกี้คุณป๋องจุดธูป3 ดอกใช่ไหมครับ
ครับผมรู้สึกขนลุกไหมครับ
ศักดิ์สิทธิ์ ขนตูดลุกเลยครับ
เยอะไหมครับ
ทุกเส้นเลยครับ
ขนลุกขึ้นเยอะไหมครับขนลุกเยอะไหมครับ
คุณป่องกมลทองพับ
โอ้ย
ว่าคุณต้องไปขี้ก่อนแล้วฮะถ้าอย่างนั้นนะฮะ
<laughs> โอเคครับโอเคตอนนี้ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วครับว่า เสียงนี้มันมีจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ ผมจะให้ฟังนะครับว่าทำไมถึงมีเสียงอย่างนี้นะครับ ตามที่ผมได้ยินมานะ โอเคครับตอนนี้
อ่าเส้นไหว้
เราต้องเส้นไหว้นะครับ ถึงจะมีเสียง อันน่าหวนออกมานะครับต่อไป เส้นไหว้ โอเค
อาเจครับอาเจต้องเก็บของขึ้นมากินครับเป็นการลบหลู่
ได้ครับพี่
ลบลู่
ผมจะกินน้ำแล้วพี่ พี่ป๋อง
มันกินเยอะๆกินเยอะๆเก็บกินให้หมดเลย
พี่ป๋องผมไม่กล้าพี่ป๋อง
อาเจอาเจ
อุ้ย พี่ป๋อง นี่ผมแค่ยังไม่หยิบผมแค่คิดแต่พี่ป๋องเสียงยังออกมาเลยพี่
อาเจโค่นต้นไม้แล้วเก็บขวานโค่นต้นไม้เลยครับ
โคตรเลยเหรอพี่
โค่นเลย
จะดีเหรอพี่
ให้แบบเขาไม่พอใจ
ถ้าเขาตามผมกลับไปที่บ้านนะพี่จะทำยังไง
ก็ย้ายไปอยู่โรงแรม
เอาจริงเหรอพี่
โค่นเลย
โอ้ อือ
นี่เดี๋ยวพี่เก็บของขึ้นมากินด้วย
อือ อือ ตอนไม่พอเก็บของเพิ่มมากิน
เอาก็ไปกิน ของเส้นนะ
นี่กินของเส้นด้วยเป็นไง
ตอนนี้นะคะคุณเกณฑ์จะไปถึงพลังงานเสียงบางอย่างนะคะ
พี่ พี่
ใกล้ๆคุณอาเจนะคะ
ฮะ
เอาจริงเหรอพี่
ตอนนี้
ผมเก็บ
ตอนนี้
เจคิดว่าเขาเริ่มไม่ค่อยพอใจแล้วค่ะ
ไม่ได้พี่
พี่ป๋องก็สัมผัสได้มันตุงตุง
พี่ ผมเก็บของไม่ได้เลยพี่
ตุงตุง มันตุงตุงที่ตูด
พี่ผมเก็บของไม่ได้พี่
กระเป๋าไม่พอแล้วครับ
มึงรู้ได้ไงวะ
<laughs>
โอเคครับโอ้โหเก็บก่อน ผมเมื่อกี้ผมกินเครื่องเส้นมาแล้วครับได้ยินเสียงร้องโหยหวนกัน จบครับ เราก็ได้ทำความลบหลู่การลบหลู่นะครับ ต้นไม้ต้นนี้ไปแล้ว ยังไงครับ เจสันจะออกมาไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย ไม่ ไอสัตว์เจสันดูดของ เจสันโมฮีหรือรู้จักกันในหนังเรื่องสุสานฝันหวานนะครับใครดูเรื่องนี้ก็พอจะรู้กันดีนะว่าเรื่องราวเรื่องนี้มันเริ่มต้นในที่สัตว์เล็กนะครับเรื่องที่ไอเจสันมันไล่ฆ่าก็จะเริ่มต้นในเมืองนี้ พวกผู้โปรแกรมผู้พัฒนาของเกมนะครับเขาคงจะนึกสนุกแหละ เลยเอาหนังเรื่องนี้หรือเมืองนี้ไปใส่ในเกมเหมือนกับว่าทำเป็น ความลับในเกมเพื่อให้ดูน่าสนใจขึ้นฮะ แล้วก็ เลยเป็นที่มาของเสียงหรือเรื่องราวแปลกๆในเกม Warz นะครับ โอเค